สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับ ต้อง ขอโทษ ด้วยนะครับ เนื่องจากผมติดปัญหานิดหน่อยในการลงคลิป ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ มันมีปัญหาเกี่ยวกับเกมนี้นิดหน่อยนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อ้าว แป๊บนึงครับ มาแล้วครับ นี่ครับ เกมมันจะเป็นแบบนี้ครับ ผมก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันครับ ไม่รู้เกมมันเป็นอะไรครับ คลิปนี้ก็มาแจ้งครับ เกมมันมีปัญหาครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ว่ามัน เกิดขึ้นได้ยังไงครับ เกิดจากสาเหตุอะไรครับ นี่ มันหยุดตามมาครับ ลองอีกสักรอบ นี่ เดี๋ยวผมจะลบโหลดใหม่แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้ว ผมจะลงคลิปเมื่อไหร่ ขอดูนะครับ